สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube อยู่กับผมนะครับหนุ่มเอ็มเมืองโอ่ง พอดี พี่ต่อ พี่นเรศ โทรทัศน์เครื่องนี้เป็นของพี่ต่อนะ พอดีพี่นเรศเขาไปเยี่ยมพี่ต่อที่บ้าน เป็นทางผ่านพี่นเรศเขามาส่งลูกค้าอะไรประมาณนี้นะ ก็เลย พี่ต่อก็เลยวานพี่นเรศ ให้ เอาโทรทัศน์เครื่องนี้นะมาให้ผม นะ ขอบคุณพี่ต่อมากๆนะที่เอาโทรทัศน์มาให้ผมดูจอเบลเลอร์เลย <laughs> ก็จะลักษณะประมาณนี้นะ กี่นิ้วไม่รู้ว่าผมดูไม่ออกคือจอใหญ่มากดูสบายตามาก แล้วก็ขอบคุณพี่นเรศด้วยนะอุตส่าห์ตีรถลงมา เอา โทรทัศน์ลงมาให้นะ มาให้ถึงบ้านเลยแล้วก็มีพัดลมอีก3ตัว พัดลม3ตัวมันเสีย พี่ต่อ ไม่ได้ ขายของเก่าไงก็เลยเก็บมาให้ผมซ่อมก็ใช้ได้นะ ผมซ่อมแล้วพัดลมใช้ได้ให้แม่ไปตัวหนึ่งผมเอาไว้ใช้ตัวหนึ่ง พัดลมก็อยู่นู่นมั้งนั่นนะตั้งอยู่นะ พัดลม นะอันนั้นตัวนั้นของผม เนี่ยก็ขอขอบคุณพี่ต่อด้วยที่ <coughs> เอาโทรทัศน์มาให้ผมดู แล้วก็ วันที่10เดี๋ยวนะผมนึกแป๊บผม จะลืม วันที่ เดี๋ยวแป๊บมือไม่นิ่ง จะเปิดไฟ ก็วันที่11 12 มีนานะ2565วันเสาร์ตรงกับวันเสาร์ ก็ พี่ต่อก็จะ บวชลูกชายนะ วันเสาร์ที่11 12มีนาคมเนี้ยนะปีนี้เนี่ยที่จะถึงเนี่ย ก็ ส่งรถ พี่ต่อจะส่งรถมารับผม ไป ร่วมงานบวชลูกชายพี่ต่อ ง่ายๆร่วมอนุโมทนาบุญ บวชลูกชายพี่ต่อนะ ก็มีพี่นเรศ ก็ว่าจะมานะนัดกันแล้วแหละ พี่นเรศอาจจะตีรถลงมารับผมแล้วก็อนุชานะนัดกันแล้วอุ้มสายจกอะ นัดกันเรียบร้อยแล้วว่า จะ มาร่วมงานบวชลูกชายพี่ต่อนะ ผมก็ไม่รู้พี่ต่อเชิญใครมั่งนะผมก็ยังไม่ได้ถาม แต่เขาบอกผมไว้อะบอกผมไว้ก็ต้องนานแล้วแหละคุยกัน ว่าจะ หารถมารับผมลงไป ขอบคุณนะที่ยังนึกถึงผมที่จะให้ผมไปร่วมงานบุญด้วย ขอบคุณพี่ต่อกับเจมากๆนะ แล้วก็ถ้าว่ามีโอกาสก็ถ้าได้ไป หรือยังไงเดี๋ยวพี่นเรศจะมารับแล้วก็ไปพร้อมกันกับอนุชา นัดกันไว้นะที่นัดกันไว้นะแต่ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะต้องรอดูใกล้ๆก็วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่18ใช่ไหม18ก็ประมาณอีกเกือบเดือนนะรอดู ขอบคุณพี่ต่อนะ ที่ยังนึกถึงผม สงสัยจะเห็นผมเหงามั้งอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหน <laughs> ขอบคุณพี่ต่อที่ยังนึกถึงผมนะที่ยังส่งรถมารับ ไปร่วมงานบุญ งานบวชลูกชายพี่ต่อนะในวันที่11 12 มีนาคม 2566 ถ้าใครมีโอกาสก็ลองทักทายถามพี่ต่อดูได้นะ ว่า บ้านสถานที่พี่ต่ออยู่ตรงไหนหรือใครอยากมาร่วมบุญก็ เช็คอินมาให้พี่ต่อปักหมุดก็ได้ใครเป็นเพื่อนในเฟซพี่ต่อนะ ลองดูพี่ต่อเขาไม่ได้บอกใครมากมั้ง เขาไม่กล้าเอ่ยปากหรืออะไรประมาณนี้ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ก็ใครมีเวลาว่างก็ถ้าว่าจะลงมาก็ มาเด้อมาเจอกันที่งาน ถ้าผมมีโอกาสได้ไปนะ ต้องรอใกล้ๆอ่ะไม่รู้ว่าจะมี อะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า <coughs> วันนี้มีแดดนะทุกคน วันนี้มีแดด แดดออก นะมืออาจจะไม่นิ่งนะ <coughs> เนี่ยจอใหญ่เลยอะดูสบายตาเลยผมขอบคุณพี่ต่ออีกครั้งกับเจนะที่เอาโทรทัศน์มาให้ผมดู จอเบลเลอร์เลย ผมไปซื้อสั่งที่จับมา เลยจับติดกับลำโพงไปเลย แน่นดิ นี่กลางคืนก็เอาเข้ามุ้งด้วยนะ ยอมลงทุนตัดมุ้งอะ <laughs> ตัดมุ้งเอาโทรทัศน์เข้าไปอยู่ในมุ้งด้วย ครอบเลยครอบโทรทัศน์เลยแต่ลำโพงไม่ได้เอาเข้านะ จะโทรทัศน์ เอาโทรทัศน์เข้าอย่างเดียว ดูสบายตาเลยอะนะ กี่นิ้วไม่รู้ผมก็ดูไม่ออก32หรือ42ผมไม่แน่ใจ ดูได้ในช่อง ดูไปเอาไว้ดูข่าวดูหนังดูอะไร เรื่อยเปื่อยแก้เหงาได้ นะ ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ขอบคุณมากๆก็จะประมาณนี้ นี่บ้านผม ในบ้านที่ทำเสร็จนั่นแหละ ตีฝ้านะ มันเป็นไม้เก่า เอามาตีฝ้า ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันนะ ที่มาร่วมงานบุญกับพี่ต่อกันนะ วันที่ 11 12 มีนาคมนี้นะ ที่จะถึงนี้ ร่วมอนุโมทนาบุญบวชลูกชายพี่ต่อกันนะ ก็ขอขอบคุณพี่ต่อด้วยที่เอาโทรทัศน์มาให้ผมนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ว่าผมจะลงคลิปอะไรให้ดู บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ